สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาพูดถึงพระหลวงปู่แย้มวัดสามง่ามจังหวัดนครปฐมนะครับ ที่ว่าใครไปวัดสามง่าม ท่านก็จะชอบแจกพระนะครับ นี่ก็เป็นหนึ่งในพระที่หลวงปู่ท่านแจกไว้นะครับ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม นะครับ ด้านหน้าจะเป็นอุ้มกุมารนะครับ เป็นพระที่หลวงปู่ท่านแจกไว้นะครับ ผมก็เก็บไว้นะครับ เอาไว้เป็นที่ระลึกนะครับ และส่วนใหญ่เด็กที่ว่าไปกับพ่อกับแม่ท่านก็จะแจกเนี่ยนะครับ เป็นเชือกเจ็ดสีนะครับ อันนี้ผมก็ได้มาสองเส้นนะครับ ก็ให้ลูกสาวกับลูกชายนะครับ นี่ก็ประสบการณ์โดยตรงจากลูกสาวผมนะครับ ตกสกายวอล์กนะครับ สามเมตรนะครับ คางแตกหัวแตก นี่ก็คล้องชานหมากหลวงปู่อยู่ครับกับเชือกนะครับ โชคดีที่ว่าไม่เป็นอะไรมากนะครับ รูอย่างใหญ่นะครับ ก็ทำเพื่อเผยแพร่บารมีหลวงปู่แย้มวัดสามง่ามจังหวัดนครปฐมนะครับ เป็นชุดชานหมากนะครับ ที่ออกจากวัดเพียงลูกละหนึ่งร้อยบาทนะครับ สมัยก่อนนะครับ ขอบคุณครับ ฝากกดไลค์ด้วยนะครับ